วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องซีลสูญญากาศยี่ห้อบราเธอร์รุ่น ดี แซด สี่ร้อย กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดปุ่ม power ตัวนี้นะคะ เพื่อเปิดเครื่อง ต่อไปเป็นวิธีการตั้งโปรแกรมนะคะ กดคำว่าโปรแกรมค้างไว้ ไฟจะขึ้นตรงแวคคัมนะคะ แวคคัมคือการดูดอากาศออกจากถุงนะคะ เราสามารถปรับเพิ่มได้และลดลงได้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ปรับลดลง โดยปกติแล้วเราจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะคะ ต่อไปกดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง จะอยู่ที่ Gas Filling Gas Filling คือระบบเติมไนโตรเจนนะคะ แต่เครื่องรุ่นนี้ไม่มีระบบนี้นะคะ ให้ผ่านไป กดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไฟจะอยู่ตรง Sealing นะคะ Sealing คือเวลาในการซีลปากถุงนะคะ เวลาก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นและลดลงได้นะคะ หน่วยจะเป็นวินาทีนะคะ ปรับขึ้นหรือปรับลดลง แต่ถุงของเราตัวนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ที่ สองจุดห้า วินาทีค่ะ หลังจากเราเซตเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราจะกดโปรแกรมค้างไว้อีกหนึ่งครั้งเพื่อยืนยันนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝานะคะ รอยซีลนะคะ เมื่อเราใช้งานเครื่องเสร็จแล้วนะคะ วิธีการปิดเครื่องนะคะ กดปุ่ม power นะคะ เสร็จแล้วปิดฝาลงนะคะ ทุกครั้งเราต้องปิดฝาลง แล้วก็ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ